ดังนั้นถ้าเราไม่มีโอกาสได้มา ฟังพระธรรมของท่านได้มาอ่านได้มาศึกษาเสพคบ เราก็จะไม่เข้าใจไม่รู้ พระธรรมที่เป็นอนุสาสนีปฏิหารเป็นคำของคนที่เลิศที่สุดเป็นสัพพัญญูว่าอ๋อผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยเขาพูดยังไงเขามีวาทะอย่างไรมีถ้อยคำเป็นแบบไหน นะ แต่ถ้าเราได้เข้ามา ศึกษาคำพระองค์เนี่ยเราจะเริ่มมีประสบการณ์เริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อสุคตวินโยเป็นอย่างนี้เอง คำที่เป็นข้อความลึกเป็นอย่างนี้มีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระเป็นอย่างนี้ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเป็นอย่างนี้ นะ สุญญตาเป็นยังไงหมายถึงอะไรนะ ไล่ตั้งแต่ปฐมฌานจนถึง นิพพานเลย สุญญตาหมดแต่โดยเฉพาะนิพพานอย่างเดียวก็มีชื่อ เฉพาะเข้าไปอีกว่าปรมานุตตรสุญญตาสุญญตาเป็นอนูเลยนะละเอียดที่สุด เป็นความว่างนะเป็นความว่างที่เกิดไม่ปรากฏส่วนความว่างอย่างอื่นเนี่ยยังมีเกิดปรากฏ นะ มีเฉพาะนิพพานังหรือนิพพานธาตุยาธาตุที่ดับเย็นอย่างเดียวที่เกิดไม่ปรากฏ นะอันนั้นก็เป็นความว่างที่สุดนะ ซึ่งก็จะเปรียบเหมือนกุมารกุมารีนั่นแหละเป็นสภาพเดิมของ พวกเราทุกคนที่เราปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ยแล้วเราคือใครเห็นนะ เวลาเราบอกว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตานะนั่นไม่ใช่ของเราแล้วเราคือใครนะ ตาไม่ใช่ของเธอตาไม่ใช่ของเราหูไม่ใช่ของเราจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่ของเราแล้วเราเป็นใครเห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นทางตันสำหรับผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติ โดยที่ไม่มีสุตตะของพระศาสดา พอมาถึงจิต แล้วจะปล่อยวางจิต ก็จะ ดูไม่ออกว่าแล้วใครจะเป็นคนปล่อยวางจิตแล้วใครเป็นคนยึดจิต นะ จิตมโนวิญญาณใครยึด แล้วปล่อยแล้วจะเหลือใคร นะ อันเนี้ย คำตอบมีอย่างเดียวคือพุทธวจนะแล้วเราจะเข้าใจหมดเลยทุกเรื่องทุกอย่างจะเป็นเรื่องง่ายหมดเลยเหมือนเปิดเฉลยข้อสอบ นะ ดังนั้นก็ให้พวกเรา พากันนะ ตั้งใจปรารภความเพียรแล้วก็สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตกัน